สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนทาง YouTube นะครับ พบกับผมนิพลสวนผลไม้นะครับพากินพาเที่ยวนะครับผม มาดูสวนทุเรียนครับ นี่คือ ผลงานของ จักจั่นฝอยนะครับ จักจั่นฝอยเข้ามานะครับผม ไม่เหลือครับยอดอ่อน กินหมดครับกินหมดยอดอ่อน ไม่เหลือครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ครับผม เดี๋ยวจักจั่นฝอยเข้านะครับ ช่วงระยะนี้คอยระวังนะครับ ส่วนส่วนผมโดนก่อนสองส่วนข้างๆไม่โดนครับ เว้นระยะผิดกัน <laughs> เดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่ครับ ใบอ่อนแตกได้ใหม่ได้เสมอ เดี๋ยวผมลองเอาลูกนี้ไปเจาะดู สลัดมาลูกนึงครับ เทศเนื้อเทศเนื้อได้ครับ อันตรายนะครับ จักจั่นฝอยกินใบอ่อน ครับ สลัด สลัดลูกนี้เดี๋ยวลองเทสเนื้อดูนะครับ เป็นทั้งสวนเลยนะครับจักจั่นฝอย เพี้ยไฟ ลองดูยาไอตัวยาตัวนี้ดูนะครับ อาจจะเป็นยาร้อนซะหน่อย ลูกคงโตได้ระดับนี้แล้วครับไม่โตไปกว่านี้แล้วครับหมดเวลาการโตแล้วสร้างสีสร้าง เนื้อสร้างภูแล้วครับ ครับ ต้นนี้ตอนแรกเขาเป็น เก็บสองร้อยลูกร้อยกว่าลูก นะครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึงยี่สิบลูกครับ <laughs> อาจจะยี่สิบกว่าลูกเดี๋ยวมันลูกลูกไม่โตครับลูกเล็กนิดเดียว โดยภาวะอากาศนะครับภาวะอากาศ อากาศร้อนอากาศอบอ้าว ฝนฟ้าไม่ค่อยตกตามฤดู เราก็รดน้ำตามสเต็ปนะครับ ต้นไม้เขาเครียดเขาเองเขาไม่ยอมกินอาหาร นะครับ อาหารไม่ค่อยจะกิน แบบนี้ ฝั่งขนูนเขา ได้เลิกตัดเขาแล้วครับฝั่งนู้นนะครับ สวนเพื่อน ติดกันนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับน่าจะตัดลวดเลย เดี๋ยวเทสสีดูนะครับผม เทสสีดู เรือนสลัดนี่ นี่เกาะดีนะครับวางปั๊บเกาะปั๊บ ใบไม้ โอเคครับผมเดี๋ยวไป ดูพนักงานฉีดไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับทุกฤดูกาลนะครับทำใบให้ดีมาตลอดนะครับจะมาเสียตอนจบทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับฤดูกาลหน้า เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับว่าไป สวนทุเรียน การเริ่มต้นจะเป็นยังไงก็มาเริ่มต้นทำกันใหม่นะครับ เรียนไม่เคยจบครับเรียนไป ศึกษาไปนะครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อน YouTube ทุกท่าน ขอบคุณนะครับที่รับชม นู่นครับ ลองตองแต่งนะครับลูก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าปีนี้ ได้ที่เท่าไหร่นะครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ